สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการแรกเลยนะครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับที่อ้อมน้อยนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าเคนแจ็ค แจ็คสันมวยไทยนะครับเจ้ายอดปัตตภีเนี่ย <coughs> เคยชนะมาสองครั้งนะครับมวยจากยะลานะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเคนนะครับแล้วก็ชนะเคนขณะที่เจ้าเคนนะครับมวยจากสงขลานะครับก็แพ้ยอดปัตตภีมาสองครั้งเลยนะครับวันนี้ยังชอบไปที่ยอดปัตตภีนะครับเคยชนะมาสองครั้งเลยวันนี้น่าจะกดแฮตทริกนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์นะครับเจอกับลูฟี่ตองพัทลุงครับคู่นี้ก็มวยแก้มือกันนะครับไฟล่าสุดเนี่ยชาติพยัคฆ์เนี่ยพลิกชนะมานะครับวันนี้ลูฟี่มาแก้มือนะครับลูฟี่ก็มวยจากนครพนมนะครับขณะที่ชาติพยัคฆ์มวยจากพัทลุงนะครับคู่นี้ชอบที่ลูฟี่นะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับยอดดวงใจสจมนตรีนะครับเจอกับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับยอดดวงใจเนี่ยมวยจากอุดรนะครับซ้อมสอสมหมายนะครับมวยซ้ายนะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้บัวเขียวครับก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรสิริชัยมานะครับขณะที่เพชรสิริชัยนะครับมวยจากอุบลนะครับสองไฟล่าสุดมีชนะสองฝั่งโขงนะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่สองน้ำพองน้อยนะครับคู่นี้ ชอบไปที่ยอดสิริชัยนะครับยอดสิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับวันนี้เจอกับยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นลำปาวนะครับเด่นลำปาวมวยจากกาฬสินธุ์นะครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับชอบเจ้าเพชรสิริชัยและก็เด่นลำปาวนะครับส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็นรายการมวยดีวิถีไทยนะครับรายการมวยดีวิถีไทยทางช่องเก้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ นินเพชรปอไผ่แดงนะครับนินเพชรปอไผ่แดงเจอกับเจ้าเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับนินเพชรเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งเจ้าเดอะล็อกนะครับขณะที่เสือเพชรนะครับเสือเพชรนี่มวยจากกำแพงเพชรนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้ากล้องกรุงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้านินเพชรนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเจอกับเต้าโยเจ้าโตโยต้านะครับอีเกิลมวยไทยนะครับกล้าพยัคฆ์นะครับนักชกจากสปปลาวนะครับไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สองเจ้า สมิงเดชนะครับขณะที่โตโยต้านะครับมวยจากสุรินทร์นะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สี่เจ้าเพชรดำนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้ากล้าพยัคฆ์นะครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนคู่ที่สามนะครับสอนศึกกกัปปนาตนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรวานอน เจ เอส พี นะครับสอนศึกเนี่ยมวยจากระยองนะครับซ้อมกอกัปปนานะครับมวยเข่านะครับผลงานไฟล่าสุดชนะกล้าพยัคฆ์นะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับเพชรวานอนนะครับเพชรวานอนมวยจากสกลนครนะครับซ้อมวอวังพรมนะครับประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้นักชกจากกัมพูชานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสอนศึกนะครับสอนศึกกอกัปปนาตนะครับ แล้วก็คู่เอกนะครับยอดกตัญญูเจ็ดเมืองนนท์นะครับเจอกับเมธีสสต้อยแปดริ้วนะครับยอดกตัญญูก็มวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดชนะเจ้าเพชรนำโชคนะครับขณะที่เมธีนะครับมวยจากจันทบุรีนะครับซ้อมอยู่ข่าวมวยไทยไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรแปดริ้วนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดกตัญญูนะครับเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์ด้วยนะครับส่วนรายการที่สามนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับทางช่อง เจ เค เอ็น นะครับคู่ที่หนึ่งก็ เสือจันทร์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าเที่ยวพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเที่ยวพยัคฆ์นะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเจอกับพญาครุฑนะครับคู่นี้ชอบเจ้ามาเฟืองนะครับมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมาเฟืองต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับชกหนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับชอบมาเฟืองนะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่นะครับเจอกับลุงราวี ศักดิ์อินเตอร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ตะวันฉายนะครับตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่หรือว่าเจ้าตะวันฉายบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็คู่ที่สี่นะครับคู่เอก พรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าธงสยาม ไลออนห้าห้านะครับหรือว่าเจ้าธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่พรพิทักษ์นะครับพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับสามรายการนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามทั้งทางเพจและก็ YouTube ทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเข็มราชลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ